สวัสดีค่ะโคชวิน่านะคะวันนี้เป็นคลิปของสุภรพบรุษนะคะจริงๆสุภาาสตรีก็ใส่ได้นะก็จะเป็นลุคแบบเท่ๆวันนี้ที่ที่ใส่วันนี้จะพูดพูดถึงก็คือโบทัยนะคะคาแรคเตอร์ของโบทยเนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่ามันก,มนก็มันก็คือหูกระต่ายนั่นเองนะคะเรียกโบทายให้เก๋ไก๋คนโบทัยคืออะไรโบทยก็คือหูกระต่ายนั่นเองจ้านะคะตอนนี้เวลาที่เราจะใส่โบทยจริงๆโบทยกับท้ายก็คล้ายๆกันนะคะ ไม่ให้ใคล้ายกันคือลักษณะของการติดก,ก็คือมันติดที่เสื้อคล้ายๆกันแต่ในแง่ของวัตถุประสงค์จริงแล้วโบไทยกับไทยก็มีความแตกต่างกันนะคะสมัยก่อนเราจะเห็นเราจะชินกับเรื่องของกับลุคของคนที่ใส่เน็กไทเนาะอย่างที่ใส่เน็กไทนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ใส่เน็กไทกันไปอะไรต่ออะไรว่าไปก็ใส่กันมาเนิ่นนานแต่โบไทยเนี่ยหรือหูกระต่ายเนี่ยยังค่อนข้างใหม่สําหรับเป็นเป็นเรื่องใหม่สําหรับคนสําหรับการการใช้ในบ้านเราเนาะ ต่างประเทศก็มีหลายมีหลายคนเข้าใช้จนเป็นปกตินะคะเพราะว่ามันก็เป็นเหมือนการใส่ท้าย,ยแต่มันเป็นโบไทยนะคะก็ก็คาแรคเตอร์ก,ก็จะอีกแบบหนึง่งก็จะเป็นลุกแบบถ้าเทียบกันนะถ้าเน็กไทยอาจจะเป็นพี่โบไทยจ,จะเป็นน้องนะคะลูกก็จ,จะเป็นแบบชิคชิคนิดหนึ่งนะคะดูดูมีสไตล์ดูมีะคาแรคเตอร์ในบ้านเราก็จะมี พี่ๆบางบางท่านนะคะที่ที่ใส่ยอยู่แต่ก็ยังคนก็รู้สึกแปลกอยู่วันนี้เขาก็เลยจะมาให้ความรู้เรื่องของโบทายนะคะตอนนี้อันดับแรกเลยวิธีการเลือกโบทายนะคะมันจะมีขนาดขนาดของโบทายจริงโบธายอาจจะเป็นแบปเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมเป็นหลายมีหลายรูปแบบนะคะง่ายๆก็จะเป็นลักษณะของทรงที่ค้ใส่ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะเดี๋ยวนี้เขาก็ง่ายมันจะมีวิธีการพับโบทายแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นสําเร็จรูปมันจะเป็นลักษณะแบบใส่ง่ายๆเป็นสายแบบเนี้ยค่ะ ะะสายก็แค่คล้องลงไปมันก็จะมีหูติดนะคะนะคะก็คือแค่เกี่ยวไปไหนแล้วล่ะเกี่ยวด้วยกันแค่นี้ค่ะก็จบข่าวแล้วแค่นี้เองนิดเดียวนะคะ,ะดูนะมันไม่ได้อยู่ตรงล็อกเนี่ยจะเป็นแบบนี้ค่ะเกี่ยวกันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นไหมคะต้องเอามือ เนี่ค่ะเกี่ยวกันก็จะเป็นแบบนี้ง่ายๆนะคะขอให้เครดิตกับแบรนด์นี้นะคะเขาเอาของอให้คดตึมมากเลยนะคะ a n g e l l n o l u f o r o ใครที่อยากจะไปเดินชอปปิง้งเขาก็จะมีพวกโบทไทยนี้เยอะมากตอนนี้วิธีการใส่โบทไทยน,นะคะพวกเราเห็นปลายตรงนี้ไหมคะนะปลายสองด้านแล้วคดลากคดลากเส้นขึ้นไปต,ตึ้ง นะคะฉะนั้นโบทายเวลาใส่แล้วความตรงปลายสุดกับขมับเนี่ยจะต้องเป็นพอดีกันนะคะถ้าโบทายใหญ่นะคะมันจะดูคือถ้าใหญ่กว่าขมับปุ๊บมันจะดูใหญ่ถ้าเกิดมันเล็กกว่าขมับมันก็จะดูเล็กเกินไปฉะนั้นจุดก็คือตึง้งลากไปเส้นตรงนะคะเมื่อไหลตรงกับขมับปุ๊บซื้อได้แสดงว่าไซส์ตรงนี้พอดีกันนะคะอันนี้ในคาแรคเตอร์ของโบทายเนี่ยจริงๆโบทายเนี่ยค่ะตัวขูกระต่ายเนี่ยเขาบอกว่า ไม่ต้องสนใจกับใครทั้งสิ้นนะคะอยากจะใส่อะไรก็ใส่ไปนะคะแต่ด้วยความที่โค้ชชอบรเรียลเลทสีนะคะโค้ชใส่ตัวเอ่อเวสหรือตัวเสื้อกั๊กเนี่ยเป็นสีกรมท่าเขาก็จะไล่ตัวนี้จะเป็นโทนเอ่อฟ้าเถามันก็จึงจะไล่กันนะคะก็ดูเป็นอะไรที่แบบยังดูแมทอยู่แต่จริงแล้วมันไม่ยังเป็นต้องแมทมันจะเป็นอะไรก็ได้มันก็จะเป็นอีกอันนึงที่แบบป๊าขึ้นไปนะคะอ่ะเดี๋ยวกค้จะลองวิธีใส่สอนที่วิธีการใส่ให้ดูนะคะ ง่ายมากเลยนะคะตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้ค่ะมันจะมาเป็นแบบนี้นะคะเราก็ต้องเกี่ยวเอานะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่จะเกี่ยวเอาเนาะเห็นเนาะมันจะเป็นแบบตัวเกี่ยวนะเวลาใส่เราก็แค่ใส่ลงไปนะคะใส่ลงไปแล้วก็เกี่ยวกดมองจากกระจกอาจจะดูน่านิดหนึ่งเนาะเสร็จแล้วเนี่ย พอเกี่ยวอ่ะอยู่ไหนล่ะพอเ,เกี่ยวได้ที่แล้วก็ขยับนะคะแล้วก็เก็บอันนี้ลองไปนี่จะเป็นลูกที่หนึ่งนะคะแต่ก็จะให้ดูถ้าเป็นภาพพื้นนะคะภาพพื้นก็จะเลือกสีแดงจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนเนาะนะคะนี่คือคอนเซปต์ของโคชีนะนะก็เลือกลักษณะแบบนี้ก็ต้องเป็นตัวเกี่ยวเหมือนเดิมนะคะลองลองดูถ้าเกิดเป็นลักษณะของสีพื้นมันจะเป็นอย่างไร เล็บยาวนะคะจริงๆโบทายในยผู้หญิงก็ใส่แล้วก็จะเท่ไม่เบาทีเดียวนะคะ,นะคะแล้วเราก็ปรับสายแล้วก็ซ่อนเก็บให้ดีนะคะเก็บให้สายมันซ่อนก็จะเป็นลักษณะคาแร็คเตอร์แบบนี้ก็จะเผ็ดดีนะคะเป็นลักษณะประเทศไทยฉันรักเธอประเทศไทยสีน้ําเงินสีขาวอะไรเงี้ยนะคะใส่กับเชิ้ตก็จะน่ารัก แอะอันนี้คือลูกที่สองถ้าเกิดเป็นลายล่ะนะคะโค้ดเอามาให้ดูจะมีจริงๆโบทายเนี่ยนะคะแองเจงโนเขาเอามาให้โค้ดเยอะมากเลยนะแต่ว่าโค้ดเอามาให้ดูหลากหลายว่าถ้าเกิดเป็นมุมที่มันสีมันลิงกันสีไม่ลิงกันมันจะเป็นลักษณะแบบไหนเนาะนะคะนี่จะเป็นอีกอันนึงจะเป็นลายหีราบนะคะน่ารัก นี่ก็จะเป็นลุกที่สามไม่เกี่ยวข้องกับใายทั้งสิน้นฉันอยากจะเป็นยีราฟนี่กระสูงสักห้าเซนอีกห้าเซนเหมือนยีราฟมันก็จัดลงไปเนี่ยค่ะก็เป็นคาแรคเตอร์แบบนี้สําหรับโบทยอ่ะแค่นี้เองสนุกสนุกนะคะก็อยากจะเห็นหนุ่มๆเมืองไทยนะมาลองใส่หูกะตตายมาใส่โบทายกันบ้างมันดีค่ะจริงๆลุกของออตัวหูกระต่ายหรือโบทยเนี่ยคะ่ะมันทําให้เราสนุกมากขึ้นมันเป็น การเพิ่มความครีเอทีฟลงไปในคาแรคเตอร์ของเราซึ่งควรว่ามันเป็นความมันเหมือนใส่ผงชูรสลงไปนะทำให้อาหารอร่อยขึ้นดูแซบขึ้นถ้าเกิดไม่มีตัวนี้มันก็เรียบเรียบเห็นไหมคะพอมีปึง้งปุ๊บชิมมาแล้วชิมมาแล้วอะไรลักษณะแบบนี้นะคะสาวๆก,ก็ใส่ได้นะหนุ่มๆก็ใส่ดีนะก็ลองลองดูไปจัดหากันได้นะคะตามห้างสรพสินค้าของเองจรก็จะมีอยู่หลากหลายเหมือนกันก็เ,เป็นเนซเซอรีเป็นผู้ชาย นะคะซีรีส์ของผู้ชายก็จะมีโบทายเยอะไปหมดเลยเต็มไปหมดทั้งลายทั้งพื้นทุกสิ่งอย่างแล้วใส่ง่ายมากนะคะหรือถ้าใครชอบลำบากท้าทายก็ไปหาแบบที่มันต้องมานั่งพับพันซึ่งเคากก็ทําให้เป็นเหมือนกันนี่ศิลปะนะก็ลองดูค่ะลุกแบบเท่ๆนะคะสไตล์แบบมันๆกับหูกระต่ายแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ